บ่
แม่นบ่วะ
โอ้ย
โอ้ยตุ๊กตา
หัวกูกินได้นะครับ จะกูหักก้อนงม
โอ้ยเป็นตุ๊กตาลูก เอาออกก็นะมาติดตามบ่ได้
อืมพอละ
โอ้ยอย่าเป่า
เอาคนแล้วค่ะมา
ใส่บ่เอิ้นลูกมากิน
เขาอิ่มแล้วเขาได้ได้เบิ่งเลยของแกงโอ้ยสาวข้าวบดติ๊บหนึ่ง
เดี๋ยวมาแกง
คอยกินเค้กอยู่
หน่าเฮ้ยรู้มันมาก
แต่บ่ดำพอดีป่ะ
อืม
ตัวเดียดนี่พอดี
ดับไฟเลย
สบายเลย
เอาอย่าฝ่าเป่าตัดก่อน
อืม อืม เอาตัวนี้ไปกินมึงหันหัวแดงๆหัน
เอาจะบ่ย่างหมู
มาแน่นี่มาแน่จานแล้วเมื่อกี้ค่ะจานเมื่อกี้ค่ะ
คุณเอาไปคุณย่างไป ย่าง
เอาตัวสไปเดอร์แมน
เดี๋ยวลูก
มันกินไม่ได้ลูกมันเป็นไอ้น่ะ
เป็นตุ๊กตาเหลือบเมาอยู่น้ำตาล เออ
บ่ได้เอาทำผมมา อืม ลูกเป่ากระเป๋าคุณโอ้ยจะมาขี้อ้วนนะ
เอาไหม ไอ้เกี่ยว
จะรู้เอายังใส่เถอะ
หืม
ที่หนักเลยว่า
มันแข็งบ่
ไม่แกงเราสองคน
ทอด ทอดหนังมัน
กินได้อยู่บ่เอามาให้เนี่ย
ได้
กินได้ตัวนี้กินได้อยู่
ได้เฮ็ด
ยำมันก็นะยำ
กินเบิ้ง
มันเป็นป้ายแม่นบ่แพม
ปลาไม่กินไม่ได้
บอแมน
คุณไปเอาหุ่นของเจ้าหันด้วยคุณ
พวกของแกงมันกินได้อยู่
นี่นี่นี่ห้องเรา
นู่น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 
เนี่ยตาวให้เนี่ย นี่ตาวให้
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังตัดกำลัง
เอาเลย
ยังงงยังว่าเออ
นั่งลง
อืม
มาท่านาเลยบัดนี้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอ้วนกิน อ๋อแกง
ก็เป็นอย่างนี้
อืม
แโอ้เก็บกินเลย
แซ่บอยู่
เดี๋ยวเอาถ้วยมาให้ใส่เจียว
เดี๋ยว
พี่ว่าเหลืองมาก
ถ้วยมีถ้วยใส่เอามาให้แม่หมดแล้ว
อ่ะแม่เอามาให้อ้วนนะ
มีบวชมา
เจียวเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายอีกก้อนหนึ่งในเค้กเด้อ
ถ้วยน้อย
มันเส้นหมดเด้อ
ไปเอาถ้วยน้อย
เนี่ย อยากไปอยากเขา
กินข้าวอ้วนไม่กินเล็ก
แพมถึงยังอยากได้สไปเดอร์แมนนะแพม
อันนอกเลยครับ เค้กกูบ่เอาเลยจะไปแต่แม่นครับ
แต่ว่ามันกินบ่ได้ใด
ยายมันรู้จัก
แพมกินอะไร
เพราะไงเพราะไงคอมเมนต์เจ้าจะเอาแต่อันนั้นบ่
เลือดแม่
เอากระตาเค้กมาให้น้องเลย
เดี๋ยวกำลัง
เอาทั้งก้นเลยเพราะไงคอมเมนต์เอาเลย
มาไว้นะ ใส่กระดูกเขา
อืม
เจียว แล้วไปต้อยจักให้เจียว
ในอ่ะอยู่อ่ะ
อืมเอามาจากน้อยแล้วของแกกินหมดละ
เอาอย่างนี้
เอา